ครับ เตรียมในผักครับ นี่คือในผักชีครับ แล้วก็กับในบักพริก มื้อนี้บ่าวมนต์จะมาทำการ ครับผม มาแล้วครับ พอได้ 2 คืนแล้วครับ เนี่ยครับ นี่ ครับผม มื้อนี้บ่าวมนต์ขอสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวมนต์มีวิธีปลูกผัก วิธีให้โตเร็วครับ แล้วก็ได้ผล 100% ก่อนอื่นเฮาเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ครับ เตรียมในผักครับ นี่คือในผักชีครับ แล้วก็กับในบักพริก มื้อนี้บ่าวมนต์จะมาทำการเอาในผักชีกับในบักพริกนี่แช่น้ำก่อนครับ มันค่อยจะโตไวขึ้นเร็ว 100% ครับ เดี๋ยวบ่าวมนต์จะเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ เฮาก็เตรียมผ้าไว้ห่อครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็เทใส่เลยครับบักพริก ครับผม บ่าวมนต์ทดลองเฮ็ดมาแล้วครับ เกิดไวครับ เดี๋ยวแนะนำวิธีครับ แล้วก็ห่อครับ เฮานำผ้าตัวนี้มาห่อ ห่อในบักพริกครับ ห่อไว้ครับผม แล้วก็เอายางมัดครับ ครับ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็เอาไว้ถ้าไปแช่น้ำครับ เกิดเร็วอีหลีครับ นี่ครับ มัดไว้แบบนี้ครับ ครับ ครับผม ต่อไปก็เป็นในผักชีครับ เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับ เทใส่แล้วก็ห่อไว้คือกันครับ เอายางรัดครับ ครับผม ห่อไว้เลยครับ ได้ผลดี 100% เกิดครับ บ่าวมนต์รับประกัน มัด ที่สองแล้วก็น้ำครับ เนี่ย เฮาเอาแช่ไว้ในคุ บ่เอาน้ำธรรมดาเฮาเด้อครับ น้ำธรรมดาเฮานี่แหละ ในผักหยังก็ได้ครับ ผักหอมป้อม บ้านบ่าวมนต์เอิ้นผักหอมป้อมเนาะครับ ในผักหอมป้อมก็เกิดดีครับ แช่ไว้จั่งซี้ 2 คืนครับ เดี๋ยวบ่าวมนต์จะแช่ไว้จั่งซี้ 2 คืน แล้วก็บ่าวมนต์สิพามาเบิ่ง แล้วก็จะบอกวิธีขั้นตอนต่อไปเด้อครับ ครับผม มาแล้วครับพอได้2คืนแล้วครับ พอได้2คืนแล้ว ในผักที่เราเอา แช่น้ำไว้นี่ครับ เราจะนำมาเอาออกมาไว้ครับ เอาออกมาไว้อีก2มื้อครับเนี่ย เอามาวางไว้ตรงใดก็ได้ครับ ตามบ้านเรา ครับผม วางไว้แล้วก็ ที่ร่มเรานี่ครับ เอาวางไว้แบบนี้เลย อีก2มื้อครับแช่เอาออกจากน้ำที่แช่ไว้ครับ ย้ำนะครับแช่น้ำไว้2คืน แล้วก็เอาออกมาไว้นี่อีก2มื้อครับเอาห่อออกมาไว้แบบนี้ ให้มันสะเด็ดน้ำครับ2มื้อครับ ครับผมเดี๋ยวบ่าวมนต์สิพาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับในมื้อครบ อีก2มื้อครับ ครับผม ที่นี่ก็ได้ฮอด มื้อที่3นะครับบ่าวมนต์บอกว่า2มื้อแต่ว่าบ่าวมนต์บ่อยู่บ้านบ่าวมนต์ก็ เอาไว้3มื้อ4มื้อครับ4มื้อ ถ้ามาเบิ่งว่าเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวบ่าวมนต์จะไปเตรียมดินเตรียมหยังไว้เด้อครับเด้อ แล้วก็เราไปเบิ่งกันต่อครับ ครับผมวันนี้ มาฮอดขั้นตอนเราจะเปิดเบิ่งว่าอันที่เราห่อไว้2-3มื้อนะครับ มันจะเป็นจั่งใดครับ ที่บ่าวมนต์เอาหมักไว้ครับ เอาลงนี้ครับ อันแรกครับ เนี่ยครับ นี่คือในผักชีครับเนี่ย เมื่อเฮ็ดออกมาแล้วที่เฮ็ดตามที่บ่าวมนต์ว่าน่ะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับในผักชีที่เกิดยากๆครับ ถ้าเราเฮ็ดที่คือว่าบ่าวมนต์บอกครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวมนต์จะ ทำการ จะปลูก ผักชีก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียม ขี้ฝุ่นครับบ่าวมนต์ก็ได้เอามาแล้วนี่ฝุ่นขี้ควายบ้านเรา ถ้าผู้ใดบ่มีขี้งัวขี้ควายก็ซื้อดินอยู่นำร้านเกษตรที่เขาขายก็ได้เด้อครับ เอาดินมาแล้วก็ เตรียม เอา เม็ดผักชีนี่โรยลงก่อนนะครับ โรยลงก่อนครับ โรยลงไปเลยครับรับรองเกิดครับ ถ้าเป็นจั่งซี้แล้ว เฮ็ดคือวิธีคือบ่าวมนต์ว่านี่ เกิด 100% ครับ โรยลงไปเลยครับ นะครับ ครับผม โรยลงไปให้ทั่ว ครับ บ่าวมนต์เฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วเกิดงามๆครับเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ได้ผล บ่มีพลาดครับ ครับเทลงไปเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เอาขี้งัวเฮานี่ครับบ่าวมนต์ก็เอิ้นขี้งัวเนาะบ้านเฮาครับ ขี้งัวหว่านลง อันใดมันใหญ่เฮาก็เอาออกก่อน นะครับ โรยลงไปครับปกหน้า เพื่อเราจะได้รดน้ำเพื่อว่ามันจะได้แทงรากลงไปครับ โรยลงไปเลยครับ ไปสีหนาๆจักหน่อยครับ นี่ครับ ครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็เราก็มาใส่ในบักพริกต่อครับ ในบักพริกนี่ก็หมักไว้แบบเดียวกันนี่ก็ ถึงมันจะบ่มีรากโป่งออกมา มันก็สามารถเกิดได้ครับใน 3-4 มื้อมันก็เกิดครับ บ่าวมนต์จะเฮ็ดเบี้ยมันไว้ ครับบ่าวมนต์ขออนุญาตแก้ อันห่อนี้กันครับนี่ครับผม นี่ครับ เราก็ โรยลงไปแล้วครับ สำหรับเบี้ยบักพริกนี่ก็ในพริกนี่ครับบ่ต้องโรยหลายก็ได้นะครับ เพราะว่า เอาเฮ็ดแค่ให้มันต้นใหญ่แล้วก็เราจะได้แยกกันออกครับ สำหรับบักพริกครับ เกิดคือกันครับ เฮ็ดแบบเดียวกันเลยครับ บ่าวมนต์ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับมันค่อยไว ครับ ครับโรยลงไปเลยครับ แล้วก็โรยอีกครับ ครับผม หลังจากนั้นครับ เราก็รดน้ำเลยครับ ครับ รดน้ำแล้วก็ ปล่อยไว้แบบนี้ประมาณ มื้อสองมื้อมันก็มื้ออื่นนี่ก็เกิดแล้วครับเริ่มขึ้นมาให้เราเห็นแล้วครับ ครับเป็นจั่งใดครับ ถ้าถูกใจก็กดไลก์กดแชร์ให้บ่าวมนต์เด้อครับแต่ว่าบ่าวมนต์ว่าบอกเลยว่าเกิด 100% ครับ เฮ็ดตามวิธีที่ขั้นตอนที่วิธีบ่าวมนต์บอก ครับ จั่งใดก็ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ บ่าวมนต์จะได้หาคลิปดีๆ จะหาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งใหม่ครับ ถ้าบ่าวมนต์ได้คลิปใหม่มา สิ่งใดที่บ่าวมนต์รู้จัก บ่าวมนต์ก็จะเอาออกมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ